1 2 3 4 5ขออนุญาตมาในช่วงพิเศษนะครับ เช้าๆนะครับ แต่ไม่ใช่เช้ามืดนะครับนี่นะครับโยมนะครับมาทำครัวนะครับนี่เฮ็ดอีหยังเลยนี่ฮะ
เด็ดพริกค่ะ
นะครับเด็ดทั้งนั้นนะครับนี่ <laughs> เด็ดแล้วเด็ดอีกนะครับนี่
เด็ดด้วยค่ะ
สิไปใส่ตำบักหุ่งหรือใส่หยังเลยนี่ฮะ
ตำบักหุ่งค่ะ
นะครับนี่ อัน ใส่น้ำกันโลบ่ได้บ่ <laughs> บ่แซ่บเนาะ
แซ่บอยู่ค่ะบางหม่องเขาเจ้ากระตำ
<laughs> บ่ต้องเด็ดเตรียม กินอะไรครับเนี่ยอร่อยไหมครับ ชื่ออะไรนี่ตาโตๆนี่ฮะ <laughs> กำลังแซ่บเนาะกี่ขวบแล้วครับเนี่ย2 ขวบ หนูน้อยบ่อชะเนงบ่เนี่ย นะครับน่ารักสุดของบ่อชะเนงนะครับนี่ ลูกสาวพ่อใหญ่ต้น ใส่แล้วพ่อใหญ่ต้นมื้อเช้าเพิ่นมาอันซอยหัวนี่อยู่หั่นอยู่บ่ เด้อนะครับ ญาติโยมบ้านบ่อชะเนง หมู่ 4บ่อชะเนงนะครับนี่คัดแต่คนสวยที่สุดนะครับมาทำครัวนะครับนี่ <laughs> จัดการกับผักซีนะครับ เด้อนะครับนี่นู่นนะครับผู้ใหญ่บ้านนะครับ เฮ็ดอิหยังล่ะนี่เฮ้ยนี่เก็บอิหยังออกล่ะนี่ <laughs> เก็บขนมันออกเนาะ นะครับจะมีข้าวต้มโพดหรือเฮ็ดน้ำปะนะบ่ฮื้อนี่ฮื้อ จักมันเฮ็ดหยังเตี้ย
เขาบ่ครับอาจารย์
ข้าวโพดนะครับนี่สงสัยซื้อมาแต่ตลาดบ่ฮื้อนี่ฮื้อ โอ้ แต่ข้าเป็นเด็กน้อยโยมแม่ว่าไปปลูกข้าวโพดอย่ายิ้มเด้อว่าซั่นเพิ่นว่า
แต่ผมว่าอยู่นี่สงสัยยิ้มนำ
<laughs> อย่ายิ้มอย่าคุยกันว่าซั่นให้รีบไปว่าซั่นมันสิแขวห่างว่าซั่น ไม่รู้มันจริงหรือเปล่านะครับพอปลูกออกมามีไม่กี่เมล็ดนะครับมีแต่ฝักมันนะครับ บ่ได้เกี่ยวกันเตียง จากแล้ววานคนคุยเก่งเหรอมันฟันสิห่างนะ
คำโบราณเนาะคำโบราณเพิ่นว่าเนาะ
<laughs> ไปปลูกข้าวโพดนี่จะคุยกันเด้อแต่อย่ายิ้มเตียง <laughs> นี่นะครับแม่ครัวนะครับจากบ้านบ่อชะเนงนะครับ วันนี้เป็นวัน คิวที่1ของบ้านบ่อชะเนงนะครับพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งนะครับนี่ มาเตรียมภัตตาหารถวายพระนะครับเป็นช่วงภัตตาหารเพลนะครับนี่ กว่าจะได้ทำเป็นภัตตาหารนี่นั่งจนหลังงอนะครับ <laughs> เฮ้อ โอ้ก็ได้บุญหลายคักแล้วเนาะเลี้ยงพระเป็น100 200ผุนวันนี้เนาะ พระเป็น100 200แม่ชีเป็น100 200นะครับนี่ แต่ไว้หนูจะเป็นข้าวต้มโพดหรือจะเป็นอะไรนะครับเนี่ย
ต้องใส่ข้าวต้มหยังเฮือนั่นเครื่องมันอาจารย์
โอ้
ใช่เราสิต้มเขา
<laughs> เด้อนะครับขออนุญาตถ่ายภาพนะครับช่วงเช้าๆนี่เด้อนะครับ สายกว่านี้ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับช่วงเช้าๆก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ ว่าจะไปถ่ายตรงล้างจานคนเยอะเกินไปนะครับก็แอบมาที่โรงครัวนี่นะครับ <laughs> นะครับ คนผอมนะครับ จะกินได้น้อยนะครับ เอียละแกงหน่อไม้หรือแกงหยังล่ะเนี่ย แกงเห็ดเข็มทองนะครับ เด้อ โอ้ วันนี้คนเยอะเหลือเกินนะครับ